รัง สักกัจจัง ธัมโม โสตัพโพ เบื้องหน้าต่อแต่นี้ขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงเงื้อหงายโสตประสาทของตนกล่าวแล้ว คือหูแก้วทั้งสองลง ประดุจหนึ่งว่าภาชนะทองคอยรองรับรสพุทธพจน์พระสัทธรรมเทศนาดังท่านพระอาจารย์มหาวัฒนา ธรรมาโนตจะได้พึงกำหนดพจนคาถาพรรณนาถึงอานิสงส์สืบต่อไปก็มี ณ กาลบัดนี้ มงหยับลง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังขารา สัตตา นัตถิ สันติ ปรัง สุขัง ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เป็นบรมครูแห่งมวลหมู่ของเทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอกราบถวายความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ ที่อยู่บนธรรมาสน์ทั้งสองรูปด้วยความเคารพ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามวาวัดตามอาราม เขตอารามวัดวาอารามบ้านของเรา สถานที่ภูมิวัดภูมิบ้านของเราด้วยความเคารพ และพุทธธรรมิกทุกรูป ขอเจริญสุขเจริญพรมายังคณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในศีล ผู้ใฝ่ในธรรม ใฝ่ในบุญ ใฝ่ในกุศล คุณงามความดีทั้งหลาย โดยทั่วกัน ณ โอกาสนี้ นั่งสบายสบาย เอามือลง โยมพ่อโยมแม่ ไหว้ครูซื่อๆ ดอกนั่น คันบ่ไหว้ครูมันเป็นหยังเพิ่นว่า มันบ่ขลังเพิ่นว่า หมอลำก็ต้องยกอ้อยอครู พระเทศน์ก็ต้องยกอ้อยอครู มันตามฮีตตามประเพณี ที่เคยเฮ็ดมา ก็ต้องมีครูมีหยังเนาะ ธรรมดา เอา มื้อนี้ประกาศคุณงามความดีให้พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพสาก่อน ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแม่นผู้ใดแน่ มื้อนี้คุณโยมพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพร้อมด้วยลูกเต้าเหล่าหลานวงศาคณาญาติศรีบุญเรือง วงศาคณาญาติศรีบุญเรือง เพิ่นได้พร้อมจิตพร้อมใจพร้อมลบตบมือ บอกพี่บอกน้องบ้านใกล้ชิดติดกัน บ้านไกลปานใดก็ไปบอก เพราะว่าเป็นบุญประเพณีที่บ่เคยละถิ่ม ที่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าปเสนทิโกศล นางมหาอุบาสิกา พาเฮ็ดพาทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เฮาได้สืบทอดกันมา รวมญาติมื้อนี้มีผู้ใดแน่ ก็มีนายปะยง ศรีบุญเรืองพร้อมครอบครัว และก็นายศักดิ์สิทธิ์ ศรีบุญเรืองพร้อมครอบครัว และก็นายณรงค์ ศรีบุญเรืองพร้อมครอบครัว และก็นายนันทวัฒน์ ศรีบุญเรืองพร้อมครอบครัว และก็นางปฏิยา ผู้ผานี อันนี้คือที่นามสกุลผัวเนาะ แม่นอยู่ <laughs> อันนี้ก็พร้อมครอบครัวศรีบุญเรืองคือกันนั่นล่ะ นางปฏิยา ศรีบุญเรืองคือกัน แต่เก่าแต่กี้แต่ก่อน พอไปได้ลูกได้ผัวก็เปลี่ยนนามสกุลปึ๊บ มันเป็นธรรมดา บัดนี้เถิงเบิดที่ได้น่าชื่อเสียงเรียงนามมานี่ นี่คือวงศาคณาญาติของศรีบุญเรือง เฮ็ดบุญกุศลผลบุญนี้ส่งอุทิศผลบุญส่งผลาอานิสงส์ไปหาผู้ใดแน่ ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วก็มีคุณพ่อแก้ว ศรีบุญเรือง คุณแม่กองล่า ศรีบุญเรือง นายธงชัย ศรีบุญเรือง ผู้ตายไปแล้วสามคน เห็นบ่ พุทธเจ้าบอกว่าบ่มีผู้ใดหลีกพ้นได้ โยมพ่อโยมแม่ ที่อาตมาขึ้น สังขาราสังสตานัตถิ นัตถิปรังสุขัง ทุกคนต้องไปเบิด บ่ว่าแต่ที่พ่อแก้วแม่กองนายธงชัย อาตมาสามรูปหนึ่งนางคือธรรมะก็บ่ตายเด้ แต่ว่ามรณภาพ พระบ่ตาย แต่ว่ามีแต่มรณภาพ คือกันเบิด บ่มีผู้ใดหลีกพ้น รวยปานใดก็ตายอีแม่ จนปานใดก็ตาย บางคนบอกว่าไปเข้าวัดเข้าวาจำศีลภาวนา เจริญภาวนาเมตตาทุกมื้อทุกมื้อทุกศีลทุกศีล ตายซ้ำมันก็ผู้บ่ไป ไปโลดอีแม่ เจ้าไปปฏิบัติธรรม เจ้าก็บ่ได้อยู่อายุยืนหรอกนะ ผู้อยู่บ้านก็ตายทั่วกัน ฉะนั้นเพิ่นจะบอกว่ามัจเฉปโรทลัง บ่ให้เฮาตั้งอยู่ในความมัตตนี ให้ความขี้ถี่ ให้การทานคือการทาน ให้การบริจาค เพราะว่าทุกคนพุทธเจ้าบอกว่าต้องมีห้าอย่าง อยู่ประจำตัวเราต้องมีห้าอย่าง ทุกคนต้องมีหน้าที่ห้าอย่าง ต้องทำ พุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า พุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์มาพบพุทธศาสนาต้องมีการให้ทาน เพิ่นยังว่าทานนั้นแลท่านแปลว่าเป็นการให้ ทางนอกในตลอดไม่ห่วงหา ให้วัตถุให้ธรรมะให้เมตตา สู่มรรคานำสู่ผลดวงนิพพาน น่า ผู้ใดก็หวังความสุขความสงบสุขเบิด สันติสุขเบิด เพิ่นก็ได้ให้ไว้ ฉะนั้นสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดทุกมื้อนี้ก็คือ หนึ่ง ต้องอยู่ในความดี ความดีนี่เฮ็ดจั่งใด บุญเฮ็ดมื้อนี้สิได้บุญจั่งใด หนึ่ง ต้องมีศีล รักษาศีล ซื่อสัตย์สุจริต เข้าพรรษาแล้วผู้ข้าสิตั้งอธิษฐานเด้อ สิบ่ด่าผัวว่าซั่น สิบ่ด่าลูกว่าซั่น สิบ่ด่าหลานว่าซั่น เฮ็ดได้บ่ จ้างก็บ่ได้ ต่อไปนี่ผัวไปนาก็สิกินข้าวก่อนผัวทุกมื้อ น่ะ ผิดศีลแล้วบัด คือคนเฮามันบ่มีศีลธรรมก็เลยอายุสั้น คันอยากมีศีล พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าอยากรวยก็ให้รักษาศีล ถ้าอยากจะมีอายุยืนก็ให้รักษาศีล ดังเช่น ฟังเทศน์มื้อนี้ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา สมาทานศีลก่อน รักษาศีลก่อน จึงเป็นคนบริสุทธิ์ บุญกุศลส่วนนี้ก็สินำส่งอยู่ส่งผลส่งผลาไปหาอีพ่อแก้ว อีแม่กอง แล้วก็คุณธงชัย นายธงชัยได้รับเต็มเป็นเต็มหน่วย เพราะว่าผู้มีศีลให้ทานด้วยผู้มีศีล มันสิประกอบกัน ถ้าบ่ประกอบกันก็สิบ่ถึงแก่ผู้รับ ผู้ให้ก็สิบ่ได้รับ ฉะนั้นตั้งอยู่ในความให้ มีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เห็นพระซังซัง ลูกเศรษฐีคนหนึ่ง พระมาบิณฑบาตยามเช้าขี้ถี่บ่อยากใส่บาตร ให้เฮ็ดหยังพระขี้คร้าน กินแล้วก็เห็นเพลแล้วก็นอน อย่าไปให้ ว่าซั่น พวกเขาก็พากันทำบุญตักบาตร พุทธเจ้าก็เลยเทศน์ให้ฟัง เจ้าสิศรัทธาบ่ศรัทธาก็ซ่างเด้อนายเอ้ย นายบัณฑิตน่ะ ลูกเศรษฐี ก็เลยว่า ให้ เจ้าบ่ให้ทาน เจ้าก็สิบ่มีคนให้ ว่าซั่น พอพุทธเจ้าเทศน์ให้ฟังส่ำนั้นก็เริ่มให้ เริ่มให้ทาน เริ่มให้บริจาคลูกเศรษฐีน่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้เด้อ บัดนี้ปัจจุบัน ข่าวพระข่าวเจ้าออกมาเต็มโซเชียล เต็มโลก เต็มโทรทัศน์ จักว่าพระดี จักว่าพระบ่ดี โยมสิใส่บาตรก็ถอยหน้าถอยหลังไป โยมบ้านใต้ท้องก็คือกัน พระนี่คือกันเบิด เราว่าซั่นว่า อาตมาก็เลยว่าพระบ่คือกันเบิดได้แม่เด้อ พระนี่เปรียบเสมือนว่าเฮาไปร่อนเอาทองคำ มีสวิงอันหนึ่ง เขามีแร่เหมืองอยู่ทองคำ ไปร่อนเอาทอง ขี้ดินน่ะมาใส่สวิงแล้วฮ้อนน้ำ ฮ้อนน้ำ ฮ้อนเอา ฮ้อนเอา เอาแต่ทองแท้ เอาแต่ทองคำเรียกเอาเรียกเอา อันหมู่ขี้ดินมันก็สาดทิ้ง ขี้ดินเหี่ยน่ะสาดทิ้ง นั่นคือพระสงฆ์ เฮาเรียกเอาแต่พระสงฆ์ดีๆ เด้อ จำไว้ อย่าไปถามว่าพระดีบ่ สิใส่บ่ดอกบาตร สิใส่บ่ดอกพะนะ เดี๋ยวนี้คนตกใจ คนท้อถอย เขาว่าพระคือกัน เดี๋ยวนี้เขาสิให้พระถือเงินไม่เกิน 100,000 บาท คันเลยนั่นเขาสิยึดเป็นของกลาง เอาเลยได้บาท พระก็เลยสิอยู่ยาก พระรับเงินก็บ่ได้ ยากกว่าไง พระรับเงินไปก็สะสมทรัพย์ สะสมเงิน สะสมทอง เฮ็ดให้เกิดกิเลส เกิดตัณหา แม่ออกมาแล้วก็สิกจ่อย แล้วแต่แล้วผู้ใดคิดก็ตามแหละ ผู้ใดมีกิเลสเนาะ ผู้บ่มีกิเลสเพิ่นก็อยู่ได้ ว่าไปเฮ็ดกันไป คนก็เลยสิบ่ทำบุญ เห็นบ่ บุญก็เลยบ่อยากเฮ็ด โอ้ย เฮ็ดไปหยังกับพระกับเจ้า เฮ็ดก็บ่ได้บุญ คนก็เลยท้อถอยนะ โยมพ่อโยมแม่ ฉะนั้นในส่วนนี้ ความศรัทธาปสาทะมันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ตั้งแต่อดีตพระเจ้าปเสนทิโกศล และนางมหาวาติกา คือนางวิสาขา ทำบุญจนว่าอายุ 120 ปี ทำบุญน่ะ เพิ่นปรารถนา เพิ่นบอกว่านางวิสาขามีลูกชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลูกชายบัณฑิต ลูกชายคนนี้เป็นคนมีศีลมีธรรม เกิดมาแล้ว เป็นคนฮู้ บาดนี้ให้พราหมณ์นี่มาทักทายว่าเด็กคนนี้เกิดมาสิเป็นจั่งใดพราหมณ์ มีนางยักษิณีผู้หนึ่ง คันเด็กชายลูกนางวิสาขาออกมานี่ให้มาบอกเด้อ ข้อยสิให้รางวัลเจ้า ข้อยสิไปกินมันพะนะ ให้เจ้าไปทำนายทายทักว่า 7 มื้อมันสิตายพะนะ บาดนี้ลูกวิสาขาสิตายภายใน 7 มื้อ บาดนี้ปุโรหิตก็มาทำนาย เขาก็เลยว่าเด็กคนนี้ลูกวิสาขานี่ เกิดเป็นกาลกิณี ให้เอาไปถิ่ม บาดนี้พระอานนท์มาบิณฑบาต นางวิสาขาก็เลยถามว่า ท่านพระอานนท์เจ้าค่ะ ทำไมมีพราหมณ์ปุโรหิตมาทำนายทายทักว่าลูกของหม่อมฉันนี่จะตายภายใน 7 วันเจ้าค่ะ โอ้ย อย่าไปเชื่อ ไปกราบพุทธเจ้าก่อน พุทธเจ้า พระอานนท์ก็เลยบอกนางวิสาขา นางวิสาขาก็เลยไปหาพุทธเจ้า ไปกราบทูลพุทธเจ้า พอไปกราบทูลพระพุทธเจ้าปุ๊บ แม่นหรอแม่ เดี๋ยวตัวพัง โอ้ 5 บาท 10 บาท เอา โมทนาสาธุ นี่ เพื่อที่เป็นเศรษฐีในข้างหน้า <laughs> บัดนี้ก็เลยไปกราบพุทธเจ้า กราบพุทธเจ้า เพื่อพุทธเจ้าก็บอกว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้พระอานนท์เนี่ยไปต่ออายุให้ ไม่ต้องไปเชื่อปุโรหิตหรอก พระพุทธเจ้าก็เลยให้พระอานนท์นี่ไปสวดพระปริตร โยมพ่อโยมแม่ ให้พระอานนท์ไปสวดพระปริตร 7 มื้อ 7 คืน สวดชยันโต สวดพุทธพระปริตร ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ให้แก่เด็กชายคนที่เกิดใหม่ คือต่ออายุ หลังจากนั้นสวด 7 มื้อ 7 คืน เด็กชายคนนั้นฮอด 7 มื้อก็บ่ตาย บ่ตาย บัดนี้อยู่ได้อายุถึง 120 ปี เนี่ย ทำนายทายทัก นี่คือธรรมจักร ฉะนั้นวันนี้อาตมาได้บอกโยมพ่อโยมแม่ว่า ให้สวดธรรมะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และพระปริตร พระปริตรกับชยันโต ชยันโตที่เราสวดนี่ให้ได้เจ็ดจบ มื้อละเจ็ดจบ เอาจักมื้อก็ซ่าง นี่เอาอายุยืน นี่พุทธเจ้าเพิ่นสอนมาแบบนี้ ก็เลยนำเฮ็ดไปนำน้ำมนต์นี่ พดให้แก่เด็กคนนั้น เด็กคนนั้นก็เลยบ่ตาย ยักษ์คนนั้นก็เลยอดไป บ่ได้กิน นี่ล่ะ สามเณรก็เลย นายบัณฑิตลูกนางวิสาขานี่ก็เลยได้ไปบวช ไปบวชเป็นสามเณร เป็นสามเณรเด็ก 7 ขวบเป็นพระอรหันต์ พอปักมีดลงปุ๊บเป็นอรหันต์เลย สำเร็จโพธิญาณในครั้งนั้น นี่คือตำนานที่ครั้งพุทธกาลที่กล่าวมา ให้กับญาติโยมพ่อแม่ฟัง ในการทำบุญมื้อนี้ อ่ะ บ่หลายใจห่าง ในการทำบุญมื้อนี้ คุณพ่อประยง หรือว่านายประยงนี่ล่ะ ศรีบุญเรือง พร้อมด้วยนายศักดิ์สิทธิ์ ศรีบุญเรือง นายณรงค์ ศรีบุญเรือง พร้อมครอบครัว และก็นายนันทวัฒน์ ศรีบุญเรือง และก็นางปฏิยา ผู้ผานี พร้อมครอบครัวนี่ล่ะ พากันเฮ็ดบุญตบมือ ร่วมรวมตบมือกันมื้อนี้ ปรึกษาหารือกันแล้ว เฮ็ดบุญเฮ็ดทานขึ้นมา ส่งภาระไปให้คุณพ่อแก้ว คุณแม่กองล่า และก็คุณธงชัย ผู้ที่ล่วงลับไป สิ่งหมู่นี้เป็นสิ่งที่ทำถูกต้องตามประเพณี เพิ่นบอกว่าลูกคนใดที่ตั้งอยู่ในคุณของพ่อของแม่ห้าอย่าง ลูกเต้าเหล่าหลานของพ่อแก้ว ของแม่กองล่าหมู่นี้ตั้งอยู่ใน ห้าอย่างที่พุทธเจ้ากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ก็คือข้อที่ 5 เมื่อพ่อแม่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งผลาไปให้ นี่ก็ที่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย กับเพิ่นก็ที่ดวงวิญญาณเพิ่นที่ได้รับความรักความกุศลมานี่โยโย่เฮงๆ ขึ้นไปพู้นไปสวรรค์ บ่ได้ไปไส มื้อก็ที่มื้อนี้ก็ที่นำอัฐิเก็บดูกบรรจุธาตุ พ่อแม่ก็ที่ไปสู่สวรรค์ บุญเก่าสร้างเพิ่นก็ที่มาคือเก่า มากินกล้วย มากินข้าวตอกตอกแตกคือเก่านั่นล่ะ อีพ่อเฮาเด้อ เอาละ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ที่บังเกิด จงมีแก่คณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่มาร่วมฟังธรรมเทศนาในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไปก็สิเข้า